แต่อยากให้มองนิดนึงก่อนว่าณจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะหาความสงบ โลกเรายากขึ้น แล้วทองเนี่ยมันจะเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะกับการเมื่อก่อนนี้เอามาแค่ไม่ให้สูญเสียมูลค่าก็คือเอามาทดแทนเงินเฟ้อแต่วันนี้เนี่ยทองคำมันไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือแค่ป้องกันเงินเฟ้ออย่างเดียวละ มันถูกใช้เป็นสกุลเงินหนึ่ง ทดแทนสกุลเงินที่กำลังสูญเสียมูลค่า นะครับ ถ้าตราบใดที่สถานะของอเมริกายังคงเป็นอย่างนี้อย่างน้อยคือทรัมป์มันคงทำให้เป็นแบบนี้แหละ เงินดอลลาร์อ่อนนะครับทองคำก็จะยังคงขึ้นต่อ นี่ไม่นับรวมเรื่องของความต้องการดอลลาร์ที่ลดลงนะมันต้องมานับรวมกับ geopolitical ที่เกิดไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอน ดังนั้นทองคำยังเป็นขาขึ้น นะครับอาจจะมีปรับฐานระหว่างทางบ้างแต่การทะลุ new high ขึ้นมา จริงๆพี่ก็พูดในรายการว่าพี่มองตั้งแต่ตอนที่ทำ new high พี่ไม่ได้มองแค่ 3,500 พี่มอง 3,800 ทองคำถ้าเราว่าเทคนิคขาต่อไปในทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยขาต่อไปคือ 3,800
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Futures และ Options แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ตลาดหลักทรัพย์กำลังจัดแคมเปญ 21 Day Challenge TFEX สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภารกิจท้าทายให้คุณปูพื้นฐานการเทรด จนพร้อมเริ่มได้จริงภายใน 21 วัน คุณจะได้รับ Playbook คู่มือปูพื้นฐาน เรียนผ่านวิดีโอจากกูรูตัวจริง และมีภารกิจให้ทำ พร้อมลุ้นรับรางวัลรวมกว่า 120,000 บาท สแกน QR เพื่อลงทะเบียนเลยวันนี้ถึง 30 กันยายนเท่านั้น
ส่วนของพี่วีเนี่ยนอกจากพี่วีให้ความรู้เราเรื่องของการลงทุนในหุ้นสไตล์ VI แล้วนะคะ รอบที่แล้วพี่วีก็เคยได้ให้ไอเดียเรื่องของทองคำนะคะ และกีตาร์ก็ได้ติดตามที่พี่วีให้ข้อมูลหรือว่าให้มุมมองกับเรื่องของทองคำว่าพี่วีมองทองขึ้นนะคะ
อืม
ค่อนข้าง bullish ทองเลย พี่วีบอกว่าทองจะไป 3,500 ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็ทะลุ 3,500 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง 3,500 กลางๆแล้วนะคะ
ครับ
พี่วีมองทองคำยังไงต่อคะ มาถึงระดับนี้แล้ว New High แล้ว มีแนวโน้มจะไปไหนต่อ
อันนี้ก็จะเป็นอีก the way ในการลงทุนละ
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับคือถ้าราคาทองลงไปเหลือ 3,000 หรือต่ำกว่า 3,000 กีตาร์จะไม่ได้มาสัมภาษณ์พี่นะครับพี่จะไม่กล้าออกรายการ
<chuckles>
<laughs>
วันนี้แม่เลยมาออก
คือ วันนี้ก็แม่นเลยกล้ามาพูด ไม่งั้นจะไม่รับนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่า
มองทองยังไงต่อคะพี่วีคะ
คือ พี่อยากให้มองอย่างนี้ทุกสินทรัพย์เราต้องมีเหตุและมีผลนะครับอย่าไปคิดว่าไอ้เทคนิคมันตัดนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเดียวโอเคเทคนิคบางทีพอทำ
ค่ะ
new high แล้วมันสวยนะครับ แต่อยากให้มองนิดนึงก่อนว่าณจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะหาความสงบ กับโลกเรายากขึ้น นะครับ แล้วทองเนี่ยมันจะเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะกับการเมื่อก่อนนี้เอามาแค่ไม่ให้สูญเสียมูลค่าก็คือเอามาทดแทนเงินเฟ้อซึ่งการทดแทนเงินเฟ้อมันก็จะโตได้เต็มที่เท่าเงินเฟ้อถูกไหมครับปีละ 3% 5% นี่ถือว่าเต็มที่แต่วันนี้เนี่ยทองคำมันไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือแค่ป้องกันเงินเฟ้ออย่างเดียวละ มันถูกใช้เป็นสกุลเงินหนึ่ง ทดแทนสกุลเงินที่กำลังสูญเสียมูลค่า นะครับ เราพูดอเมริกาไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราพูดในสหรัฐอเมริกา มันเป็นปัจจัยเสี่ยงซึ่งปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนอยู่แล้วประเทศไหนที่เศรษฐกิจดีค่าเงินจะดีประเทศไหนที่เศรษฐกิจแย่ค่าเงินจะแย่ประเทศไหนที่มีเงินไหลเข้ามากก็เศรษฐกิจค่าเงินก็จะแข็งมีเงินไหลออกมากก็จะค่าเงินจะอ่อนประเทศไทยเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่เงินไหลเข้าเยอะ ครับเงินไหลเข้ามาจากอะไรดุลการค้าเราบวกดุลบัญชีเดินสะพัดเราเป็นบวกนะครับในขณะที่เราไม่ได้นำเข้าสินค้าเข้ามามากโอเคสินค้าบริโภคของพวกเรา consumer product สั่งเข้ามาเยอะแต่พวกเครื่องจักรเนี่ยเราไม่ค่อยสั่งเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มีการลงทุน มันก็เลยไม่ได้นำเข้าสินค้าใหญ่ๆเข้ามา มันก็เลยทำให้ตอนนี้ปริมาณเม็ดเงินดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดของประเทศไทยเป็นบวกเงินก็เลยแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ของสหรัฐอเมริกาเราเห็นใช่ไหมครับดุลงบประมาณพี่ก็ติดลบ ดุลกับจ่ายใช้สอยดุลการค้าพี่ก็ติดลบ ดุลบัญชีเดินสะพัดพี่ก็ติดลบ ดุลบริการพี่ก็ติดลบ แต่ถ้าดุลบริการถ้ารวมพวกเมตา Facebook มันก็อาจจะเป็นบวกแต่มันทดแทนดุลการค้า ที่เขาขาดดุลกับดุลงบประมาณที่เขาขาดดุลไม่ได้เพราะฉะนั้นเงินไหลออกมันมากกว่าเงินไหลเข้าแต่ทำไมเงินดอลลาร์ก่อนหน้านี้เคยแข็งค่าขึ้นก็เพราะความต้องการเงินดอลลาร์มันสูง ความต้องการเงินดอลลาร์มันสูงเพราะอะไรเพราะทุกประเทศยังทำมาค้าขายโดยเฉพาะธุรกิจพลังงานยังทำมาค้าขายโดยการเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดอลลาร์เมื่อความต้องการเงินดอลลาร์สูงคุณพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาก็ยังมีคนต้องการ คุณออกหนี้ออกมาก็ยังมีคนต้องการซื้อ เมื่อมีคนต้องการซื้อตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ต้องเปลี่ยนจากสกุลเงินของประเทศตัวเองเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์และก็ไปซื้อตราสารหรือซื้อหุ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเงินดอลลาร์เลยแข็งค่าขึ้น แต่วันนี้การค้าโลกทุกคนเริ่มบอกว่าฉันไม่อยากจะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐแล้ว ความต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะลดลง และยิ่งเขาเจอดุลขาดดุลตั้ง2ดุลหรือดุลงบประมาณกับดุลการค้าดังนั้นความต้องการเงินดอลลาร์ที่ลดลงมันก็จะไปดึงให้เงินดอลลาร์อ่อนพอเงินดอลลาร์อ่อนจะวิ่งเข้าไปสกุลเงินไหน จะไปสกุลเงินยุโรป ดีไหมวะเศรษฐกิจยุโรปก็ใช่ว่าจะดี recession อีกนะครับจริงๆเงินบาทน่าเข้านะครับเพราะเรามีเสถียรภาพมากในเรื่องของเงินบาทบ้านเรานะครับแต่เผอิญมันก็ไม่มีสภาพคล่องให้มาถือสกุลเงินบาทเยอะแยะหรอกนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทองคำจะถูกใช้เป็นสกุลเงิน ถามว่าบิตคอยน์ใช่ไหมก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่คำถามคือถ้าจะให้เอาไปโยนที่บิตคอยน์เลยอ่ะมันก็อ่ะ ผมว่ามันยากอ่ะเอางี้แล้วกันธนาคารกลางจะไปถือบิตคอยน์ยากแต่ถือทองคำมันได้รับการยอมรับ มันก็เลยเป็นที่ต้องการ ทองคำนะครับถ้าตราบใดที่สถานะของอเมริกายังคงเป็นอย่างนี้อย่างน้อยคือทรัมป์มันคงทำให้เป็นแบบนี้แหละ เงินดอลลาร์อ่อนนะครับทองคำก็จะยังคงขึ้นต่อนะครับอันนี้เป็นการมองภาพรวมภาพกว้างนะครับจะไม่มองภาพระยะสั้น แล้ว ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าคิดว่าสงคราม ไม่ใช่แค่สงครามจริงๆหรือสงครามตัวแทนสงครามการค้าด้วยนะครับสงครามค่าเงินคิดว่าจะจบไหม เอาแค่สงครามจริงๆก่อนยูเครนกับรัสเซีย ตั้งแต่ day one เนี่ยทรัมป์บอกว่าฉันเป็นประธานาธิบดีวันแรกจะหยุดยิง วันนี้อย่าว่าจะหยุดยิงเลย <laughs> ส่งทหารเพิ่มด้วยนะครับเราก็จะไม่เห็นภาพนั้นแล้วก็ การที่ทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีบราซิลขึ้นภาษีอินเดีย 50% แล้วยังมาขู่จีนอีกนะว่าจะขึ้น 200% ถ้าไม่ยอมส่งแร่หายากได้คุณคิดว่า3ประเทศนี้เนี่ยเขายอมไหมครับเขาไม่ยอมเขามานั่งรถคันเดียวกันเลยครับไม่ใช่แค่จับมือนะครับ โมดี้ไปนั่งรถปูตินเลยยากมากนะกีตาร์ที่ผมตั้งแต่พี่ทำงานมาพี่ยังไม่เคยเห็นผู้นำขึ้นรถผู้นำด้วยกันอ่ะ
ค่ะ อืม
คือรถของปูตินแล้วให้โมดี้ขึ้นไปนั่งอยู่ในนั้นอ่ะ นั่งเหมือนแบบ เอาเพื่อนไปนั่งอ่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วปกติในทางวัดในเชิงของธรรมเนียมปฏิบัติจะไม่ทำกันนะ
อืม
ที่อยู่ดีๆเชิญขึ้นไปนั่งในรถคันเดียวกันในผู้นำคันเดียวกันนี่เขาไปนั่งแล้วถ่ายรูปมาด้วยนะถ่ายรูปให้เห็นเลยว่าฉันรักกันขนาดไหนแล้วก็โมดี้ก็บอกว่าปูตินคือเพื่อนแท้ นะครับเหมือนสมัยก่อนที่ ตอนที่รวมรัฐบาลกันครั้งแรกภูมิธรรมกับอนุทินก็เป็นเพื่อนแท้กันอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> แต่ว่าคือแล้วก็สีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็จัดประชุมประเทศแบบในกลุ่มบริกส่วนใหญ่แหละก็คือประเทศใหญ่ๆบราซิลรัสเซียอินเดียจีนเขาก็แบบสานสัมพันธ์กันนะคุณโดน
ค่ะ Global South ค่ะ
50% ไม่เป็นไรเรามาค้าเสรีกันเถอะ แล้วคิดว่าเรื่องนี้จะจบไวไหมล่ะไม่จบไวแน่นอนแล้วถ้าเรื่องนี้ไม่จบไวความปั่นป่วนแล้วอเมริกาจะยอมไหมไม่ยอมหรอกประเทศนี้แล้วจีนก็ไม่ยอมแล้วถ้าจีนจับรัสเซียจับกับอินเดียได้นะ ยิ่งไม่มีใครยอมใคร และเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์อย่างเดียวแล้วมันเรื่องของความไม่มั่นคงของ คือความไม่ปลอดภัยของโลกแล้วว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคิดง่ายๆเอ๊ะหรือไต้หวันจะโดนเมื่อไหร่อย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทองคำก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการถือเพื่อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในการที่ว่าอาจจะเกิดความไม่แน่นอนทางด้าน geopolitical ที่เกิดขึ้นในอนาคตนี่ไม่นับรวมเรื่องของความต้องการดอลลาร์ที่ลดลงนะมันต้องมานับรวมกับ geopolitical ที่เกิดไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอน ดังนั้นทองคำยังเป็นขาขึ้น นะครับอาจจะมีปรับฐานระหว่างทางบ้างแต่การทะลุ new high ขึ้นมา จริงๆพี่ก็พูดในรายการว่าพี่มองตั้งแต่ตอนที่ทำ new high พี่ไม่ได้มองแค่ 3,500 พี่มอง 3,800 นะครับ
พี่วี
แต่ 3,800 นี่มาจากไหน
ที่มาของตัวเลขมันมาจากไหนคะพี่วีใช้ เทคนิคหรือว่าคือใช้อะไรประมาณการตัวเลข
อันนี้พี่ขออนุญาตหน่อย ทองคำไม่ใช่ value investor ไม่มีกระแสเงินสดให้พี่คำนวณหา valuation ได้เลย
อืมนั่นสิคะ
ก็พยายามจะหาทางอ้อมเช่นเหมืองแร่ต้นทุนเท่าไหร่ซึ่งแม่งไม่ make sense หรอกมันต้นทุนต่ำกว่านี้เยอะ <laughs> นะครับ สุดท้ายพี่ต้องไปใช้เทคนิค คือ ค่าเงินทองคำ ที่เป็นสินทรัพย์ใหญ่ๆใหญ่ๆที่มันแบบเล่นกันทั้งโลกเลยอ่ะ ที่ไม่อย่างประเทศไทยเนี่ยใช้เทคนิคแล้วถ้าจะเอาหุ้นไทยแล้วไปทำเทคนิคเนี่ยเหนื่อยนะเพราะบางที
ค่ะ
มันหลอกได้มันปั่นได้มัน manipulate ได้ แต่ในระดับที่เป็นทองคำ เลยหรือค่าเงินเนี่ย พอวาดเทคนิคมาแล้วสวยนะ คือพอนำเทคนิคอย่างถ้าเราวัดเทคนิคของค่าเงินบาทเนี่ยมันจะลงไปได้ประมาณ
อืม ค่ะ
30.2 เลยนะ
ค่ะ
ครับมันจะแข็งค่าขึ้นได้ถึงขนาดนั้นถ้าใครดูเทคนิคเป็นทองคำถ้าเราว่าเทคนิคขาต่อไปในทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยขาต่อไปคือ 3,800 ก็จะไม่ลองไปถามยุงฉลกดูให้เขาวัดเทคนิคให้ดูซึ่งอาจจะได้ตัวเลขคนละตัวเลขเลยเพราะคนละทฤษฎีนะครับเอางี้แล้วกันว่า
ค่ะ
คิดว่าทองยังขาขึ้น
ค่ะ
ถึงแม้จะทำ new high มาแล้วนะครับด้วยสาเหตุที่เราพูดไปส่วนจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ ท่านก็ลองไปดูเทคนิคดูแล้วกันแต่ ไม่อยากจะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง แต่อยากจะบอกว่าการลงทุนในแต่ละอย่างเนี่ยในช่วงจังหวะแบบนี้ที่มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงการกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่ตัวเองถนัด ทองคำพี่เองลงทุนไม่เกิน 10% ของพอร์ตนะครับต้องบอกนิดนึงก่อนถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าโอ้โหมันจะ new high แน่นอนเนี่ย พี่ก็ไม่ได้เอาเงินทั้งร้อยเนี่ยโอ้ยงั้นกูขายหุ้นแม่งทั้งหมดเลยดีกว่า <laughs> แล้วก็ไปซื้อทองคำไม่ฮะพี่ลงทุนเต็มก็คือ10นะครับณวันนี้ก็ยัง10นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทองมันขึ้นไปแพงแบบอุ้ยถ้ามันถึง
ค่ะ
3,800 จริงๆพี่ก็อาจจะลดทองคำจาก10ลงมาเหลือ 5% ก็ได้ นะครับแต่มันก็ยังคงอยู่ว่าพี่รับ risk จากเรื่องของทองคำได้เพียงแค่
ค่ะ
10% บิตคอยน์นี่น้อยกว่านั้นอีก แค่เปอร์เซ็นต์ 2% เองเพราะฉะนั้นบิตคอยน์ถ้าพี่จะเสียก็เสียแค่นั้นเองแต่ก็หวังว่า แต่พี่ไม่เก่งเรื่องบิตคอยน์นะครับลองไปถามท่านอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นเขาเก่งเรื่องบิตคอยน์แต่พี่มองว่าบิตคอยน์เป็น opportunity ที่เราเปิดได้แต่ไม่ควร take risk มากจนเกินไป นะครับคำว่าเปิด opportunity กับการเพิ่มความเสี่ยงมันไม่เหมือนกันเปิด opportunity หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ 2% ที่เราไปใส่เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างที่เขาคาดจริงๆนะพี่ไม่รู้ว่าเขาคาดมาจากไหนเหมือนกันนะ อาจารย์ฉลกแกบอกว่าล้านเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
ก็สาธุแกบอกหุ้นไทย 2,000 ด้วยนะ ทีนี้ชีวิตกูรวยตายเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> ชีวิตพี่รวยตายเลย <laughs> ถ้าหุ้นไทยไป 2,000 แล้วบิตคอยน์ขึ้นไปล้านเหรียญจริงๆนี่พี่แบบ
สาธุ
ตายละ เสียป๋องก็เสียป๋องนะมึง
แล้วทองคำปัจจุบันเนี่ยคือ 10%นี่พี่วีเต็มแล้วหรือยังคะหรือว่าราคานี้พี่วีซื้อเพิ่มไหม
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว ไม่ซื้อครับพี่ 10% เต็มที่คือ 10%
เต็มแม็กซ์แล้ว
นะครับจะไม่เกินแต่เป็นที่มันเกินเพราะว่าราคาหุ้นมันถ้าว่าราคาทองคำมันขึ้นมันก็อาจจะเกินนิดนึงแต่ก็ยังไม่เป็นไรยังอยู่ใน list ที่พอ control ได้นะครับแต่ บอกได้เลยว่าถ้ามันขึ้นไปถึงแนว 3,800 จริงๆสมมุติถ้ามันขึ้นไปจริงๆเนี่ยพี่ก็อาจ จะต้องลดสัดส่วนเหมือนพี่ตอนที่บำรุงราษฎร์ขึ้นไป300อ่ะน่าจะเคยคุยกันในรายการนี้ว่าเอ๊ะแล้วพี่เคยขายหุ้นไหมก็ตอนบำรุงราษฎร์ขึ้นไป300แล้วตอนนั้นเนี่ยในพอร์ตพี่มีบำรุงราษฎร์แบบโอ้โห 30% เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะพี่ขอลดให้หุ้นตัวใดตัวหนึ่งถือหุ้นได้ไม่เกิน 20% พี่ก็ลดส่วน ที่เป็นหุ้นบำรุงราษฎร์ลงมาเพื่อให้มีสัดส่วนลงมาเหลือ 20% แล้วพอมันลงมาเหลือ150 บาทอะครับไอ้จาก 20% มันลงมาเหลือ 15% พี่ก็จัดเพิ่มขึ้นไป 5% ต่อ150 บาทนะครับ มันก็จะกลับไป 20% เห็นไหมครับนี่คือ the way ในการ manage port VI อะครับของพี่นะมันอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นแต่พี่มองว่าพี่จะไม่เพิ่ม
ค่ะ
risk เข้าไปในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งตามที่พี่ตั้งใจจะถือ
อืม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ